นี่อึ่งหรือกบครับเนี่ย จวดเลยครับ
ไปโดนมาว่าแต่กบหน่อยเลย เกือบ2 โล
เออนี่
นั่นน่ะจับตัวใหญ่นั่นนะ
จับตัวใหญ่นะ
นู่นตัวสีดำข้างล่าง
อืม
มัน
บอกคัก
มีตัวนึงใหญ่เขาอีก
เดี๋ยว เฮ้ยบอกคักเดินเดินไปเดินมาดุดปลุตกไป
อินทรีจวด
สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กันที่ปากช่องนะครับพอดีระหว่างทางฝนตกแรงมากครับ ก็เลยว่าจะไปจับอึ่งก่อนนะครับผม
หาไต่อึ่งครับวันนี้หาไต่อึ่ง
หาไต่อะไรนะพี่
อึ่งอึ่ง
หาไต่อึ่งอึ่งนะครับอึ่งเราจะไปจับอึ่งกันนะครับผมตามกันไปเลยครับ <laughs> นี่ครับข้างหลังผมนะครับนี่ ที่เราจะจับอึ่งกันคืนนี้นะครับผม เราจะดูครับว่าแถวนี้มันจะมีอึ่งให้เราจับไหมครับผม เราจะจับอึ่งตาลก่อนนะครับผม แล้วเราก็จะไปจับอึ่งน้ำครับอึ่งที่มันอยู่ในน้ำครับผม ที่มันร้องโอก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  นี่ครับเจอแล้วอึ่ง หนึ่งตัวครับหนึ่งตัว นี่ ใส่ถุงก๊อบแก๊บครับ กระทันหันนะครับ ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย นู่นครับอีกตัวหนึ่งครับ นี่ครับ นี่ครับอีกตัวหนึ่งครับ นี่เห็นไหมครับ จับเรียบร้อยครับนี่ ดูครับพี่หมูพี่ไม้ครับพี่หมูพี่ไม้ครับ พี่หมูอยู่นู่นครับ โอ้โหเสียงอึ่งร้องระงมเลยนะครับ นู่นครับนู่นครับ อ้าวหายเลย พี่หมูพูดแหละมันหลบเลย ไปไหนไม่รู้พี่มันหลบแล้วพี่ ไวมากตัวนี้ ฝากไว้ก่อน ไปดูตัวอื่นก็ได้ครับ รอบๆผมก็ได้ยินแต่เสียงอึ่งนะครับ เดินเดินไปเรื่อยๆครับ ปีหนึ่งครับจะมีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่ได้จับอึ่งครับ นั่นครับอีกตัวหนึ่งครับ ไปดูกันครับว่าใช่กันหรือเปล่าใช่อึ่งไหม นี่ครับอึ่งครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับจับได้แล้ว ใส่ถุงก่อนนะ ไม่รอดพ้นสายตาผมไปได้หรอกครับ โอ้โหเสียงอึ่งร้องระงมเลยครับ เหมือนตากบเลย ใช่ไม่ใช่ครับไปดูใกล้ครับ โหไม่ใช่ครับ มันเป็นกระดาษครับผมท่านผู้ชม มอเตอร์ไซค์ก็มาเรื่อยๆครับตอนนี้ นู่นครับมอเตอร์ไซค์มาเรื่อยๆครับ เอาไปดูกันครับ เมื่อกี้วิ่งหนีครับ มันหลบตาครับหลบไฟหลบไฟ ไปดูครับว่าใช่หรือเปล่าครับ นี่ครับอึ่งครับ นี่เห็นไหม อยู่นี่ครับท่านผู้ชม อุ้ยอุ้ย เกือบโดด นี่ครับ นู่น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  ใช่ไหมครับใช่ไหมครับ จิ้งจกโอ้โห ไอเราก็คิดว่าแต่อึ่งครับ มันคือจิ้งจก โอ้ยน้ำครับ น้ำปัก เอ๊ะเอ๊ะนั่นอะไร ไม่ใช่ครับไม่ใช่ นู่นไงครับนั่นไงครับนู่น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  มันหลบแล้วครับมันหลบแล้ว มันหลบแล้วครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอยู่ตรงไหน แต่มันหลบแล้ว เดี๋ยวต้องอยู่แถวๆนี้แหละ มันหายไปแล้วครับ เมื่อกี้มันหลบตาครับ มันอยู่ในรูครับมันโผล่มาเมื่อกี้ หาครับ หาจนกว่าจะเจอครับ ต้องอยู่แถวนี้แหละครับ มันน่าจะอยู่ในรูครับมันหายครับตอนนี้ พยายามหาอยู่ครับ เห็นตามานิดเดียวครับเมื่อกี้ สงสัยเราจะไม่ได้ครับตัวนี้ ไวมากครับ ไม่เห็นแล้วครับ โอ้เสียดายมากครับตัวนี้ เห็นตาแค่นิดเดียวเองครับ โอ้เราได้ยินเสียงกบครับร้องอยู่ไกลมาก เสียดายมากครับตัวนี้ ไม่เป็นไรครับ เอาตัวใหม่ก็ได้ครับ พลาดแล้วครับตัวนี้เราพลาดครับผมพลาดอย่างแรง นู่นครับนู่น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  นู่นเอาหลบอีกตัวครับหลบอีกแล้ว เมื่อกี้มันหลบเมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้ครับ หลบไวมาก อยู่ใต้นี้เปล่า พลาดอีกแล้วครับ ตามโผล่มานิดเดียวเองครับ นู่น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 ครับ อีกตัวนึงครับ โอ้ยหนามหนามหนาม นู่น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 ครับ นู่นครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่ครับ บักห้ามือเอ้ยมันคือเขียดน้อย โอ้ยหนอ แป๊กครับแป๊กเลยครับเจอหล่อครับ เจอเขียดตะปาดหล่อครับ ดูดิครับฝนตกแรงไม่แรงครับ แฉะหมดครับแฉะ เสียงอึ่งโกกร้องอยู่ข้างล่างนะครับ โอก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 นะครับผมอยากได้กบเนี่ยตอนนี้ มีกบให้ผมจับหรือเปล่าครับเนี่ย นู่นครับอีกตัวนึงครับนู่นนู่นนู่น รอบนี้ไม่พลาดครับผมไม่น่าพลาด นี่ครับไม่พลาดครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับผมนี่ นู่นนู่นนู่น นั่นตัวอะไรครับมันเป็นหนูครับ หนูไม่เอาครับวันนี้ ไม่ชอบหนูแต่ชอบน้องหนูครับผม นู่นครับอีกตัวนึงครับ นู่นครับนู่นนู่นนู่น นี่ครับนี่นี่นี่ นี่ครับ ว่าจะไปบนโคกเหมือนกันแหละครับนี่
เนี่ยนู่นเนี่ยไปนู่นสาดไปนู่นเลย
ครับ นี่ครับ
ได้ยักตัว
โอ้ได้หน่อยเดียวอยู่เลยครับลุง
เอาไปดีกว่า
นี่ครับเจอลุงระหว่างทางนะครับ ลุงหาอึ่งเหมือนกันครับท่านผู้ชม
ยางกันนู่นแหละข้างบนนู่นแหละไป
ครับ ลุงบอกข้างบนเยอะครับอึ่งครับ เจ้าที่ไล่เราแล้วนะครับเจ้าที่เห่าโฮ่โฮ่นะครับไล่เรา ดูครับอีกตัวหนึ่งครับท่านผู้ชม ใช่อึ่งไหมใช่อึ่งไหมครับ นี่ เรียบร้อยครับ โอ้โอ้โอ้ โดนหนามอีกแล้ว นี่ครับผม โอ้ยหนามนี่ครับอึ่งครับอึ่งกระโดนครับนี่ ครับ ได้แล้วได้แล้ว เก็บเข้าถุงครับ ร้อยครับ นู่นครับ นี่อึ่งตัวครับ นี่ครับ มีอึ่งอ่างมาด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยไปจับเอาออก ครับ อึ่งหรือเขียดครับ น่าจะเป็นเขียดครับตัวนี้แม่ตัวเบลอเลยครับ อี ฝากไว้ก่อนโบราณ
เห็นคนตัวอื่นเนาะ
นี่นะครับ อึ่งครับ
เท่ในทิ้งออกกระตามทิ้งกินไม่เท่เอาไป
นี่ครับ
เออน่ะ
อึ่ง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 ผมมัวจะถ่าย
เออจะได้เห็นเออ
YouTube ครับแล้วอึ่งก็ออกไป สักเกือบหมดเลย นี่นะครับ ผมก็จะรวมกับของพี่หมูครับ เห็นไหม ไม่มีใครรู้ครับว่าผมได้น้อยครับ
หมดยัง โอ้ดูตัวหนึ่งด้วย
ตัวใหญ่
นี่อึ่งหรือกบครับเนี่ย จวดเลยครับ
กระโดดมาว่าแต่กบหน่อยนะพี่
เอ๊ะ
ของนี่ก็ได้ตัวใหญ่เด้อ
พี่เปิดผม
ขึ้นมาก่อน
มาขึ้นมา
พี่เปิดให้ผม
ขึ้นไปบนบ้านนี่แล้วก็มัดไว้ก็คืนนะข่าวออกมาหายเงียบหมด
เราจะเทอึ่งรวมกันแล้วนะครับ อย่าไปบอกพี่หมูนะครับ ว่าเราเทอึ่งรวมกันแล้ว เห็นละ นี่ครับโอ้โห พอได้กินเวลาหนึ่งครับ
ไหนเนื้ออู้ไข่
ของใครดู
อันนี้ของเราจับได้จับได้จับได้
เดือดือ
มั่วแล้วมั่วแล้วพี่นี่นี่นี่ผมจำได้นี่นี่นิ้วผมจำนิ้วได้นี่
จับได้จับได้ นี่นี่จำได้มันมีไข่ด้
เดือดือ
มา
นี่นี่นี่เราจำได้นี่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 เราจำได้
เอออ๋อ อึ่งหยาง
อันนั้นอึ่งพี่
เฮ้ยแต่ว่าได้อึ่งอันนี้4-5 ตัวนะอึ่งแบบนี้
นี่เดี๋ยวสินี่ยิบตัวใหญ่ซะด้วย
นี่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 ตัวนี้เราว่าจำได้ตัวนี้ของเรา
เอ อ
โอ
เออตัว
นี่นี่นี่
้
นั้นแม่นอยู่นะ
นี่นี่จำได้นี่
นี่ของผมตัวไหนเนี่ย
เฮ้ย
ตัวใหญ่สุดหนึ่งอันนี้นี่
นี่เดี๋ยวนี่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 ของอินซีต้องเป็นตัวนี้ของอินซีตัวนี้
เขียด
นี่นี่ของอินซีต้องเป็นตัวนี้
โอ้ยขี้ให้เถอะ
เฉียด จับเฉียด
วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ดูไข่
ลูกไข่เต็มท้องเลย
เพราะผมจะไปต้มอึ่งกินนะครับ สวัสดีครับ
นี่เกือบ2 โล
เออนี่นี่นี่
นั่นน่ะจับตัวใหญ่นู่นนะ
จับตัวใหญ่นะ
นู่นตัวสีดำข้างล่าง
อืม
มัน
บกคัก
มีตัวนึงใหญ่เขายึก
เดี๋ยว เฮ้ยบกคักเดินไปเดินมาดุดปรุตกเลย
อุ้ย
นั่นนั่นนั่น
ไหนตัวนี้
นั่นตัวใหญ่กัน มีตัวเดียวแหละใหญ่ครับ
อินทรีจวด